ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะคะ หน้าจอของตัวรุ่น XLT นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้แล้วนะคะ เป็นหน้าจอแบบ Capacitive นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทัชสกรีนได้ลื่นมากๆเลยนะคะ เป็นหน้าจอระบบแบบ sync ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ วิธีการเปิดแอร์นะคะ ลูกค้านะคะสามารถเปิดปุ่มตรงนี้นะคะได้เลยนะคะ กดปุ่มเดียวนะคะ แอร์ก็จะเปิดเป็นออโต้นะคะ อันนี้ระบบ อากาศนะคะ อากาศจะหมุนเวียนภายในตัวรถนะคะ อันนี้เป็นความเย็นนะคะ ตัวนี้ก็แอร์จะปะทะด้านหน้าอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับความแรงของแอร์ได้นะคะ แล้วก็ความเย็นนะคะตามปกตินะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาก็จะอ่า มีมีระบบของเครื่องเสียงโทรศัพท์แอปนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะคะ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีเหมือนแบบเป็น Apple CarPlay นะคะ ถ้าใครมี iPhone นะคะ ก็สามารถเสียบสายนะคะของ Apple นะคะของ iPhone เนี่ยเข้ากับตัวตัว ยู เอส บี ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยพอเสียบแล้วเนี่ยหน้าจอตัวนี้นะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนของของทาง iPhone เลยนะคะ จะมีแบบเอ่อเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เราเลยนะคะ แล้วถ้าลูกค้าเนี่ยโหลด Google Map ไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะโชว์ตัว Google Map ให้ด้วยนะคะ หน้าจอนี้อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ เป็นระบบปฏิบัติการซิงค์ใหม่นะคะ มาพร้อมกับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่าการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ ไปดูที่ตั้งค่านะคะตัวนี้นะคะดีมากๆตรงที่ว่าเรามีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยปุ๊บ อ่ะพอเราเชื่อมต่อแล้วใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปที่ตัวระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เพื่อเปิดระบบนะคะ อันนี้คือระบบเปิดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เนี่ยจะดีมากๆนะคะ ถ้ารถเรานะคะมีการปะทะด้านหน้านะคะ ถึงขณะที่ถุงลมนิรภัยทำงานนะคะ หรือปะทะด้านหลังนะคะ ถึงขณะที่ระบบการตัดจ่ายน้ำมันทำงานเนี่ย ตัวนี้นะคะจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับระบุตำแหน่งที่ตั้งนะคะของรถของเราเนี่ยทำให้การช่วยเหลือนะคะ ได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ ระบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะมีเฉพาะในรถรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น Limited Wildtrak Everest นะคะ อันนี้นะคะเขาก็ใส่มาให้ในรุ่นของ XLT ให้แล้วนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ เป็นระบบตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็การช่วยเหลือก็จะได้ทำได้อย่างทั่วได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วส่วนตัวแอปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแอปต่างๆของโทรศัพท์นะคะ อ่าอันนี้คือเราไม่ได้โหลดแอปไว้นะคะ ก็จะมีบลูทูธนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อได้นะคะ อันนี้แนนก็เชื่อมต่อไปแล้วนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ก็ปกติก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีของบลูทูธด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองสัญญาณให้ดูนะคะ โทรศัพท์เนี่ยพอเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อบอกอยู่แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราเชื่อมต่อตัวไหนไว้แล้วบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้เราเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะ พอเราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเราสามารถอ่าสมมุติว่าเราดูอ่า YouTube ใช่ไหมคะ เขาก็จะ
เฮ็ดหยังอยู่ทางหลังพูน
อ่าเราเราจะดูตรงนี้นะคะ
คุ้มเดียวกันอยู่กะดาย
เราเลือกแหล่งสื่อนะคะ เป็น เป็นบลูทูธอย่างนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็สามารถดูจากในโทรศัพท์ แล้วก็เสียงก็เจาะที่เครื่องเสียงของเรานะคะ แบบนี้นะคะ เราก็เลื่อนได้เลยนะคะ เวลาเราเปิดเสียงเราก็เปิดทางนี้นะคะ ลดเสียงนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ใช้งานสบายมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถกล้องหลังรถนะคะแนนก็ใส่ให้นะคะ ซึ่งจะมีบันทึกด้านหน้านะคะ บันทึกด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองให้ดูนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ก็จะผ่านที่หน้าจอตัวกล้องแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเราก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ เซ็นเซอร์หลังก็จะโชว์โชว์สถานะนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ส่วนกล้องถอยนะคะ ก็จะโชว์สถานะของการถอยแบบนี้นะคะ เป็นภาพนะคะอ่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ มีทั้งกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะคะ แล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปดูกันนะคะว่าอ่าวิธีการที่แบบว่าอ่าปรับพวงมาลัยนะคะทำยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะอ่าเริ่มแล้วนะคะ อย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะจะเบามากๆเลยนะคะ ถ้าเราแบบขับช้าๆนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ e-pass นะคะ จะน้ำหนักเบานะคะ เวลาที่เราขับช้านะคะแต่ว่าจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่เราขับรถเร็วขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถขับรถด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะปกตินะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะเขาก็จะบอกนะคะว่าระยะทางนะคะ น้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ แบบนี้ค่ะอันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเมืองแห่งลูกหลานพญานาคนะคะ ไปส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่แนนแบบว่าอ่าขับหมายถึงว่าอธิบายในเรื่องของการใช้งานของตัวรถนะคะ รุ่น XLT นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่าการใช้งานเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะคะ นอกจากเป็นตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาของ ฟอร์ด นะคะ เครื่อง สองพันสองร้อย ลิตร สองพันสองร้อย ลิตรนะคะ ตัวนี้ สองจุดสอง เนี่ย เกียร์ธรรมดาเนี่ย ซึ่ง แนนมองว่าของเขาเนี่ยเสถียรที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาจะน้อยมากนะคะ หรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะ เป็นเรื่องของอ่าความเสถียรนะคะ ของการใช้งานตัวรถนะคะ อ่าส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นการปรับนะคะ ทางด้านของเครื่องเสียงนะคะ ทางด้านฝั่งพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะคะ ปรับเครื่องเสียงทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราจะปลดไปที่ปุ่มโฮมนะคะ เราก็กดโฮมมันก็จะมาที่หน้าจอแบบนี้ให้นะคะ กดไปที่ตัวฟันเฟืองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าแบบนี้ให้นะคะ อ่าก็จะดีมากๆเลยนะคะ อ่าต่อมานะคะ เราสามารถวางสายรับสายนะคะ จากทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ส่วน ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนของ XLT นะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเวลาที่เราจะปัดอัตโนมัติเนี่ย เราเลื่อนขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ ปุ่มเดียวครั้งเดียว อันนี้เนี่ยเขาจะปัดให้อัตโนมัติแล้วนะคะ ถ้ามีละอองน้ำกระเซ็นเข้ามานะคะ หรือว่าฝนตกเบาๆเนี่ยเขาก็จะปัดให้เราเบาๆนะคะ ช้าๆ แต่ถ้าฝนตกหนักนะคะ เขาก็จะปัดให้เราแรงนะคะ จะปัดตามน้ำหนักของฝนหรือว่าของน้ำเลยนะคะ นี่คือดีมากๆเลยนะคะ ส่วนกระจกนะคะด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงสะท้อนให้เราด้วยนะคะ เวลาที่มีรถเนี่ย ส่องไฟสูงมานะคะ แล้วแล้วจะแยงตาเรานะคะ อันนี้เขาก็จะปรับแสงสะท้อนให้นะคะ เหมือนกับว่าเขาจะรวมแสงให้เราด้วยนะคะ รวมแสงให้เป็น แสงเล็กๆนะคะ ก็จะได้ไม่แยงตาเรานะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ ส่วนไมค์นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ในเรื่องของการโทรนะคะ หรือว่า เอฟ เอ็ม นะคะ ก็คือสามารถสั่งงานได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาเนี่ยของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของสสถานะนะคะว่ารถวิ่งกี่กิโลนะคะ วิ่งได้อีกกี่กิโล น้ำมันเหลือวิ่งได้กี่กิโลนะคะ แล้วก็ สถานะความเร็วนะคะ ตรงนี้คือจะบอกทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ รถของเรานะคะจะมี Cruise Control ด้วยนะคะ Cruise Control นะคะ คืออยู่ทางด้านนี้นะคะ ถ้าเราขับมาอย่างถนนอย่างเช่นแบบถนนทางตรงนะคะ เราขับมาหนึ่งร้อยแล้วเราอยากจะล็อกความเร็วที่หนึ่งร้อยนะคะ เราก็ เร่งความเร็วไปที่หนึ่งร้อยนะคะ เราก็สามารถกดกด Cruise Control ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เขาก็จะล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ เราก็สามารถเอาเท้าเนี่ยออกจากคันเร่งได้นะคะ หรือว่าเวลาที่ระบบจะยกเลิกเนี่ย เราเหยียบเบรกนะคะ ระบบก็ยกเลิกนะคะ หรือว่ากดที่ปุ่มนี้นะคะ cancel นะคะ ก็ยกเลิกได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าตรงนี้นะคะ แอล ไอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้สมมุติว่าเราล็อกล็อกความเร็วนะคะ ไว้ที่อ่าอย่างแนนกดนะคะ ตัวนี้ แอล ไอ เอ็ม จะขึ้นทางด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าเราจะกดเนี่ยกดเพิ่มเป็นอ่าสมมุติว่าหนึ่งร้อยนะคะเราล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะแต่ถ้าเราจะเร่งแซงนะคะอ่ามันจะแซงไม่ได้เพราะว่าเราล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยคือถึงเราจะเร่งไปขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยเท่านั้นคือเราห้ามขับเกินหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือถ้าเราจะแซงหรืออะไรเงี้ยเราสามารถยกเลิกระบบได้นะคะก็กด cancel นะคะหรือว่ากดที่ตัว แอล ไอ เอ็ม อีกครั้งหนึ่งนะคะระบบก็จะยกเลิกนะคะอ่าอันนี้ก็จะมีทั้งสองแบบเลยนะคะคือว่าล็อกความเร็วนะคะไว้ที่ความเร็วที่เรากำหนดนะคะหรือล็อกความเร็วไม่ให้เกินความเร็วที่เรากำหนดนะคะมีสองแบบนะคะแบบนี้อ่าอ่า XLT นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าระบบทั้งหมดนะคะแนนก็อธิบายไปหมดแล้วนะคะในเรื่องของทางหน้าจอเชื่อมต่ออย่าลืมนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้เลยนะคะแบบนี้สามารถเสียบสายได้เลยนะคะดีมากๆแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะอันนี้คือดีมากๆนะคะแล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยก็อธิบายไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้านะคะไปที่เมืองแห่งลูกหลานพญานาคนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแนนจะส่งมอบรถคันนี้นะคะให้กับลูกค้าท่านไหนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามดูด้วยนะคะก็คือว่าขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แนนหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ